สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็ซื้อรถแล้วค่ะ นี่ ได้ทะเบียนมาหมดแล้ว ลูกค้าเอามาส่งบ้านเสี่ยตินเมื่อกี้นี่ค่ะ ว่าจะเอากลับบ้านเลย น่าจะไม่รอดค่ะ น่าจะเอาสไลด์มาใส่ ตอนนี้ถ่ายรูปให้เสี่ยตินดูก่อนค่ะ เสี่ยตินว่ามีลูกค้าแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่า ต้องมารอดูก่อนค่ะ เสี่ยตินแล้วลงคลิปหรอบ่
น่าจะ เพิ่นน่าจะลงคลิปแล้วเพิ่นเลยมีลูกค้าเลย
เป็นตาได้กลับบ้านบ่ล่ะ สิบ่ได้ขายอยู่นี่ซะบ่ กระบะยังสวยๆอยู่เลย ได้ฮอดหม้อก๋วยเตี๋ยว ใครอยากได้ก็มาเด้อ สิบ่ได้เอากลับบ้านก่อนบัดนี้ สิบ่ได้เสียค่าสไลด์ ขายอยู่นี่ล่ะ เอาไว้ให้เสี่ยตินแล้วขายเลยเพียง นี่ค่ะ กระบะ ยังดีๆอยู่เลยเด้ คัดทรงเคสซีไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ นี่ดู มันสวยทั้งเส้นนะ ถ้าเป็นรถสภาพแบบนี้นะคะ ยังสวย แคสซียังสวยอยู่นะคะ มันก็จะมีตำหนิตรงหน้ามันนี่แหละ ตรงกันชนตรงหน้าตรงแก้มนะคะ แล้วก็มันจะมีหัวผุด้วยแหละ แต่สีก็ไม่ทำแล้วค่ะ เอาไว้แบบนี้เลยขายตามสภาพเลยนะคะ ภายในก็ตามสภาพละค่ะ นี่ ผุพังไปตามกาลเวลาค่ะ เป็นรถจักแรงกว่าเธอ 140บ่
117
ฮะ
117
117แรง
117 เข้าหลังอีซูครับ
อันนี้เป็นกระปุกพวงมาลัย เขาแถมมาให้นะคะ ถ้าซื้อก็น่าจะ
3 เมตรแท้
แถมไปเลย
เจ้าของขายเพราะว่าต้องการใช้เงินด่วนครับ27ต่อรองมาคุยกันเลยกองใหญ่ครับก็ใส่กองรุ่นใหญ่มาให้แล้ว
ราคาตามเสี่ยท็อปพูดนะคะ27ต่อรองก็ สนใจมาคุยต่อรองกันได้ค่ะ ถ้าไปถึงบ้านก็น่าจะ เอาไปล้าง แล้วก็จะซ่อมแซมนิดนึง
ยืนไปถึงข้างในนะแค่ดึงกระดูกตรงนี้กลับมา บีกิฟฟี่ครับ คันนี้เป็นรถประกอบญี่ปุ่น กิฟฟี่แท้ญี่ปุ่น สตาร์ทติดง่ายดิ
เอาประตูเปิดทางไหน
เออ เปิดทางไหน
อัตโมอ้อมตัวเนี่ย ขับกลับบ้านบ่ไหวดอกเทิงฮ้อน
เปิดโป๊กแป๊กก่อน
สายดึงดับก็มี ติดง่ายอยู่เด้ เธอเอาป้ายทะเบียนไปน้ำเนี่ย เอาป้ายทะเบียนออกมา เดี๋ยวจะยกดัมให้ดู กระบอกดัมใหญ่ด้วยนะคะ กระบอกดัมใหญ่ แล้วก็พื้นกระบะก็สวยๆอยู่เลยนะคะ นี่แค่สีด้านนี้ก็ สวยค่ะ ไม่มีแตกไม่มีหักให้ดูชัดๆกันเลย ดู ใหญ่ทั้งคัน แต่ล้มเป็นบ่เนี่ย ใช่ได้บ่
น่าจะใช่ได้แต่ลม ดูกระบอกครับสามมิตรแท้ครับ แท้เลย3 เมตรแท้เลย เหล็ก SC เทียมหน้า6นะครับ
เครื่องยนต์
เฟรมดำก็หน้า6ครับ ปกติคันนี้น่าจะเป็นรถกระบะ5 เมตร 50เขาย่นมาเป็นรถสั้นครับ3 เมตร 70แชสซีไม่มีดามนะครับไม่มีดามสวยงาม27นะ <coughs> ตัวนี้เป็นฮีโน่ F10 เครื่อง117แรงนะครับผม หัวฉีดรั่วตัวหนึ่ง หรือว่ามันยังไม่ล้างก็ไม่รู้5เกียร์ครับ เป็นคลัตช์ลม คลัตช์ลม แหนบสวยมาก เรียงไว้ดี อันนี้เป็นร่องรอยการเอาไฟ ตอนที่มันเป็นดำ
นี่แมคโครเสี่ยติน
เขาน่าจะซื้อดำมายกใส่
สภาพดีอยู่เด้คันนี้สวยอยู่ แท็กก็ยังสวยไม่เหมือนคันอยู่บ้านเลย คันอยู่บ้านตามหาโซ่120อยู่ค่ะ ไม่มีเลยหายากมากเลย ใครมีก็ทักมาด้วยนะคะ เพราะว่า ทักไปที่ไหนแล้วก็ไม่มีมีแต่200เลย สีสวยๆเลย คันเขียวเสี่ยตินน่าจะทำงาน เอาไปทำงานนะคะ
มันจะเป็นโอลิงอยู่ตรงเนี้ย ถอดหัวฉีดขึ้นมาเป็นโอลิง เนี่ยปั๊มตัวนี้แหละมันรั่วมันก็เลยเป็นพุบพับพุบพับพุบพับ
อันนี้หัวญี่ปุ่นแท้บ่เนี่ย เห็นบ่
อันนี้เป็นหัวญี่ปุ่นแท้เลยทรงนอก โอ้ฐานกระบอกแล้วแม่ สุดยอดยอดยอด
กระบะจักเมตรก็
3 เมตร 70 3 เมตร 80
3 เมตร 8
ฟ้าข้าง55หัวมีแก้ไขนิดหน่อยเนี่ยมีพวกนี้แหละ เคาะออกนิดหน่อยแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ซื้อเบ้าไฟหน้ามาใส่ข้างหนึ่ง กระจังหน้าชุดหนึ่งกันชนชุดหนึ่ง
มันยังออกบ่ไฟตาไฟเลี้ยว ติดบ่
น่าจะออกอยู่แต่ว่ามันต้องมีสวิตช์ แหนบหน้าก็ไม่หักนะ ใช้ได้เลย นะ จะยกหัวอยู่แต่หัวเป็นตะหนักแท้
ยกสองคนพู้นแหล้ว
เป็นตะหนักแท้
ลองยกเบิ่งติล่ะ
หนักหนัก โอ้ปวดหลังเมื่อวานเนี่ย นี่ดูตรงนี้ก็รู้นี่ หม้อน้ำมีเนียม รู้ราคานี้ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อะไรแล้วครับถ้ารถวิ่งได้ ผมวิ่งมาแล้วนะ วิ่งลองมาแล้วครับ
กระบะเขาเจ้าต่อใหม่หรือเขาเจ้าจั่งใดนี่เอามาสูบใส่หรือจั่งใดมันคือ
ไปซื้อกระบะมือสองมาเป็นกระบะเกษตร
นั่นแหละ มันยังงามอยู่แหม
ดูเสียดูข้างยังกับรถยางเก้าใหญ่มาก
สังกะสีแถมมาด้วย
ดูทรงดูทรง ทรงสวยครับตัวนี้ แต่งเติมนิดหน่อยขายได้300,000 กว่า แต่ผมไม่อยากแต่งเติม ผมอยากเอาไปให้ลูกค้าใช้ในสภาพนี้แหละ มันถึงจะไม่ได้ทุนสูง ถ้าเกิดเอาไปทำแล้วมันทุนสูงไง
อ้าวโอเคค่ะพี่น้องใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ
มันจะเพิ่ม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ